สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชมเราก็ได้เวลาที่จะพาท่านผู้ชม มาสรุปในแนวทาง บนเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ ใน คลิปที่แล้วเนาะก็น่าจะทำ ในสูตร เด่นบนดับบนแล้วก็หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับในคลิปนี้เราจะมาสรุปกัน อ่ะก่อนอื่นที่จะไปสรุปท่านผู้ชมมาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลย สรุป เดี๋ยวจับคู่ในชุดสองตัวบนกันก่อนเนาะสองตัวบน หลักสิบได้หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งเนาะก็จะเป็น หก แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง ส่วนหลักหน่วยก็จะเป็นแปดสองสามสี่ห้า ก็จะจับคู่ตั้งแต่หลักหกเนาะหลักหกเสร็จแล้วก็จะเป็นหลักเอ่อหลักแปด อ่าก็จับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมาตัดคู่ดับออก คู่ดับในงวดนี้ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามสามศูนย์ นี้ติดดับศูนย์สาม ศูนย์สามสามศูนย์ หนึ่งสามสามหนึ่ง ติดดับไปสองคู่เนาะ ถ้าเน้นในงวดนี้ ตัวแรกเล็งที่เลขสี่ก่อนเนาะ เด่นบนเด่นที่เลขสี่เผื่อเลขสี่จะมาในหลักสิบและหลักหน่วย ถ้าหลัก ถ้าเลขสี่จะมาหลักสิบหลักหน่วยก็นี่ นี่ สี่ ก็จะมีตั้งแต่หกสี่ แปดสี่ เก้าสี่ ศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งสี่ ส่วนคู่อื่น ก็จะเป็นห้ามีห้า มีห้ามีหก มีเจ็ด เจ็ดไม่มีมีแปดอ่ะแปด มีสอง ถ้าตัวที่ไม่ได้เน้นก็มีเฉพาะเก้าสามคู่เดียว เน้นสุดเป็นเลขสี่เนาะแล้วก็ชุดอื่น เป็นตัวรองส่วนที่ไม่ได้เน้นเป็นเก้าสาม เก้าสามก็มีโอกาสมาได้เหมือนกัน อ่ะมาจับ สามตัวบนกัน สามตัวบนก็จะเป็น หลักร้อยเป็นเก้า ถ้าจับครบทุกตัวน่าจะเยอะไปเดี๋ยวจับเฉพาะตัวเด่นในแถวนี้เนาะก็จะเป็น ศูนย์หกสี่ ศูนย์แปดสี่ ศูนย์เก้าสี่ อ่ะ จับให้เฉพาะตัวเด่นเนาะ ถ้าเก้า เก้ารอบแรกจับให้ทุกตัว เก้าหกสี่ เก้าแปดสี่ เก้าเก้าสี่ เก้าศูนย์สี่ เก้าหนึ่งสี่ แล้วก็นี้นะ สามตัวตรง ในงวดนี้ หรือคู่อื่นก็มีโอกาสมาได้เนาะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าจะจับให้ทุกตัวจะเยอะไปดังนั้นเราจะจับให้เฉพาะคู่เด่น ในสามตัวบน ตรงๆในงวดนี้ ถ้าเด่นสุดในงวดนี้ คือเลขสี่ คิดว่าหลักร้อยงวดนี้น่าจะเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งหกสี่ หนึ่งแปดสี่หนึ่งเก้าสี่ สามคู่นี้ หกสี่แปดสี่เก้าสี่ หนึ่งสี่หกสี่แปดสี่เก้าสี่ ถ้าเลขหนึ่งไม่มาหลักร้อย ก็จะเป็นเลขเก้ากับเลขสาม หกสี่ สี่เก้าสี่ สาม สามหกสี่ สามแปดสี่ อ่ะ เรียบร้อยท่านผู้ชมเน้นเป็นที่เรียบร้อย เด่นสุดในงวดนี้ เด่นที่เลขสี่ สี่หลักร้อยคิดว่าเลข เอ่อเลขหนึ่งเนาะถ้าหนึ่งไม่มาก็จะเป็นเก้ากับสาม หลักสิบ หลักสิบมีเลขหกเลขแปดเลขเก้า ถ้าสามตัวนี้ไม่มาก็จะเป็นเลขหนึ่ง ส่วนหลักหน่วย เลขสี่ ถ้าสี่ไม่มา ก็ น่าจะเป็น เลขแปด เลขสองเลขสาม นะ ในชุดสรุปก็ สรุปเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็ว่ากันไปตามสูตร ในสูตรคิดคำนวณที่ คำนวณออกมาแล้วแล้วก็วิเคราะห์ออกมาแล้วในงวดนี้เน้นก็น่าจะเป็นตัวที่เน้นให้เป็นตัวสีส้มแล้วก็วงสีแดงให้อีกทีหนึ่งเนาะเป็นตัวที่เน้นมากที่สุดเนาะ ส่วนตัวอื่นก็มีโอกาสมาได้เหมือนกันเนาะสำหรับในงวดนี้ถ้าจะ เอ่อเด่น มากก็จะเป็น หนึ่ง สี่ เก้า สามตัวนี้ ไม่แน่อาจจะมาในสามตัวนี้ ที่เป็นตัวเด่นในวันนี้ อ่ะ สำหรับในชุดสรุปก็ทำไปที่เรียบร้อยสุดท้ายนี้ก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ